มูไม้แปดเก้ามูไม้แปดเก้าชัดชัดชา มัสซีนาบอนบันเทิงสาย
Occupation Occupation มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน I'm a teacher I'm a teacher สวัสดีค่ะ ครูมัสซีนาบอนนะคะ เริ่มต้นจากการทำคลิปเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ และมีผู้สนใจมากขึ้นทั้งเป็นผู้ใหญ่และก็เด็กนะคะ หลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆ จนกระทั่งว่าวันหนึ่งอยากเปลี่ยนแนวของตัวเองบ้าง เลยเจอกับอาจารย์วริฐาสายมูกูรูเลขบัตรนะคะ ไปเรียนวิชารหัสชีวิต ซึ่ง
มัสซีนาบอนบันเทิงสาย
เป็นวิชาคัมภีร์ไม้ไผ่โบราณจากอาจารย์วริฐานะคะแล้วก็
มูไม้แปดเก้ามูไม้เก้าไอยันลังกาไอยันลังกา
มาทำช่อง เดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือวิเคราะห์รหัสชีวิต
มูไม้แปดเก้ามูไม้แปดเก้าชัดชัดชา
ซึ่งทำเป็นบทเพลง ลงไปด้วยนะคะซึ่ง
มัสซีนาบอนบันเทิงสายมู
ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ของครูมัสซีเองค่ะ
มูไม้แปดเก้ามูไม้แปดเก้าไอยันลังกาไอยันลังกาชัดชัดชา
มาบันเทิงสายมูกับครูมัสซีกันนะคะทุกคน
มูไม้แปดเก้ามูไม้แปดเก้าชัดชัดชา
อย่าลืมนะคะ ขอฝากทีมมูไม้แปดเก้าของพวกเราด้วยนะคะ
มัสซีนาบอนบันเทิงสายมู
ด้วยรักรักรักค่ะ
มูไม้แปดเก้า เก้าไอยันลังกาไอยันลังกาชัดชัดชา มูไม้แปดเก้ามูไม้แปดเก้าชัดชัดชา มัสซีนาบอนบันเทิงสายมูมูไม้แปดเก้ามูไม้แปดเก้าไอยันลังกาไอยันลังกาชัดชัดชา มูไม้แปดเก้ามูไม้แปดเก้าชัดชัดชา